มีตังค์เปิดประตูให้แม่สิเร็ว
ไป เร็ว
เร็วเปิดประตู นี่นะครับน้องมีตังค์ก็จะมาส่งคุณแม่ไปทำงานในตอนเช้านะครับ ดูนะครับ อ้าวไปวิ่งไปไหนโอ้ โอ้เอารองเท้านะครับเอารองเท้าไปให้แม่ใส่ให้นู่นไป
ใส่ไปไหนล่ะ
ใส่รองเท้านะครับ
อืม
นะครับเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับน้องมีตังค์นะครับ ให้คุณแม่ใส่รองเท้าให้นะครับ
อืม เอา เอ
หนูหนูไม่ได้ไปนะลูกแม่ไปทำงานอ่ะ ดูดูการลงลงบันไดนะครับ
ไม่ได้เอาสายไว้ข้างล่างเดินไม่ถนัด
คุณแม่แกล้งใส่รองเท้าผิดให้นะครับ ถอดเองก็ได้นะครับ เอาไปให้ปู รองเท้าไปให้ปูแม่ใส่รองเท้าให้ผิดนะครับโอ้โหดูนะครับโอ้โห โอ้ทำไมแม่ทำอย่างนี้โอ้โหทำไม ทำไมคุณแม่ทำอย่างนี้โอ้ เดี๋ยวให้ปู่ใส่ให้ดีกว่า ให้ปู่ใส่ให้
ใส่ปูไปละ
ปูไปปูงอนปูไปแล้ว เอามาขึ้นมาใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้าข้างนะ